เริ่มคิดแล้วนะเริ่มคิดแล้วนะ
เอ้ยขึ้นกลางหมดเลย
ตั้งรับ
80ทางนี้ตัวนึง
ลิฟต์มีตัวเดียวเอง80ตัวเดียวเองตรงนี้มี80ตัวเดียวเอง
พี่บิ๊กแมว5.8มา
80ตัวเดียวเอง
มันโลมันโลหลังโล
บนโดดที่อ่ะ
80โดด80โดด
ตายตาย
ไปถอยถอยกลางขึ้นกลางดูกลางด้วยดูกลางด้วย
กลางดูอยู่กลางดูอยู่กลางถอยกลางถอยกลางถอย
80
เฮ้ยไกลไกลไกล
ตัว
เฮ้ย
มันมา
ล็อกให้ล็อกให้
ไอ้เหี้ย โดดมารั่วไประ
วังกลางขึ้น
เฮ้ยกลางขึ้นหมดเลย
กลางดูอยู่
มันขึ้นลิฟต์มันขึ้นลิฟต์มันไปบวกกันมันไปบวกกัน
เฮ้ยเรา
กลาง
ดันกันดันกัน
มานี่มานี่
ขึ้นดันดันดันไม่น่า
เฮ้ยปล่อยเลยปล่อยเลยกูขอเล่นกูขอเล่น
เหมือนมีเนี่ย
ขอ
ให้บิ๊กต่อยบิ๊กเล่นเลยเออ
จะเลยเฮ้ยมันดันกลางพี่มันโดนเหรอ
เออมันขึ้นกลางกันเลยเก่งเก่งกลางเลยเก่ง
มันบวกกันอยู่มันบวกกันอยู่เอาไงเราขึ้นไหน
เก่งขึ้นกลางเก่งขึ้นกลางฟังกูกูคอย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 
ฟังเพื่อนฟังเพื่อนไป
มันดัน
ขึ้นมาตั้งโลตั้งโล
แล้ว
เฮ้ยพี่จะหลุดพี่จะหลุดพี่จะหลุดโอ้โห
โลโลกูเบิร์สโลกูเบิร์ส
มันขึ้นมันดันขึ้นลิฟต์ไปแล้ว
เราขึ้นเลย
กลางมาขึ้นกลางมา
ขวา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 
เฮ้ยซ้ายซ้ายซ้ายมี80อยู่ซ้ายมี80เอาซ้ายเอาซ้ายเอาดิ
ช่วยกูดิช่วยกูดิ
เล่นกลางเราไปเล่นตู้เลยเล่นหลังตู้ไม่ต้องดันต่อ
ตายกูได้เลย
ตัว
ตายตาย
ยึดตรงกลางนะพี่ไม่ต้องเล่นไม่ต้องดันต่อ
ไปตรงกลางไปตรงกลางไปไปหลังไปหลังไปหลัง
กูมืดกูมืด
มีพี่หลังพี่หลังพี่หลัง
ไปหลังเหลือ
โอ้ยหลัง
หลังหลังเดียว
ไปเล่นยิงหลังก่อนยิงหลังก่อน
พี่วันเก็บไปหมดพี่วันเปลี่ยนตัวหัว
มันดันแล้วมันดันแล้ว
กลางกลาง
มันดัน
หลังโดดหลังโดด
พี่วันเปลี่ยนตัวหัว
เออเอาหน้าเลยเอาหน้าเลยพี่หลัง
เล่นหลังตู้ไว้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 มันดันยึด
ไอ้ตรงนี้ยังไม่โดดนะตรงตู้ยังไม่โดดตรงไม่โดดตรงตู้ไม่โดด
โอ้ยขอขามันดันที่ขวามันดันที่ขวาเห็นป่ะมันดันที่ขวา80น่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ขวามาแล้ว
เฮ้ยขวาขวาตรงนี้มาเลยเห็นไหม
โดดด้าน
เกิดอย่างไกลเลย
เฮ้ยมุมนี้มันยิงให้มุมนี้มันยิงยิงไกลหน่อยเฮ้ยมุมนี้มุมนี้เอา
โอ้ยเหี้ยมันเยอะชิบหายเลยว่ะ
ยิงมี78อ่ะ
พี่จะหลุดพี่จะหลุดเฮีย
ยิงกดไว้
เฮ้ยเอ้าขวามา
ขวามาตั้งโล่เยอะ
คนละบึ้ง
แม็กหมดแม็กหมดแม็กหมด
โอ้ให้เราเก็บตู้
โอ้พี่ตาย
เอออ้วนอยู่
เดี๋ยวกูตั้งโล่ให้เลยกูตั้งเอาโอ้โห
หัวจะแปด
ตาย
จะแปดตาย
ขึ้นขึ้นดิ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 สุดเลยสุดเลยสุดเลย
มันนั่งยิงอยู่ตรงกระสอบทรายคนหนึ่งที่เอ้า
ตายตาย
เดี๋ยวกูบอก
ได้คืน
มันโดดปะมันโดดปะ
มันโดดตัวนึงอ่ะ
ชั้นไหน
เสียเซิร์ฟนู้นไม่
ชั้นไหนไม่รู้อ่ะโดดแล้วอ่ะ
ไปเวล6เวล6ไม่มี
แน่ยัดแน่เลยโดดยัดเปล่า
เฮ้ยไม่ต้องไล่เยอะดิ
ไม่ต้องไล่ไม่ต้องไล่โหล
เล่นแค่
สี่สี่พอแตกก็
สี่บัฟช่วยกันกดโล่ก่อน
ข้างล่างข้างล่าง
โดดยิงโล่หน่อยโดดยิงโล่หน่อย
ระวังจุด300ระวังจุด300
ข้างล่างมีเหรอ
ตายตายตายนึง
เราจุด300บอกเลยหลังร้อยข้างหลังมีไหมข้างหลังตัวบอกรอ
เล่นไปเล่นไปเล่นไป
ตู้หน้าผมตัวนึง
ตู้แดงนะตู้แดงขวามีตัวเออตู้กระต่าย
ไปเล่นไปเล่นไปเล่นไป
ไม่ถอยเฮ้ย
มันเริ่มถอยแล้วมันโดดไปกลางมันโดด
ขยับ
มามามาขยับแล้วขยับแล้วขึ้นมา
ขยับไปขยับมามามา
ซ้ายมีซ้ายมี
เร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
มานึงยิงให้ยิงให้ยิงหลังตู้ว่าหลังตู้
ตายกระสุนตาย
ตั้งเจ็บ
ตายหนึ่ง
โอ้โหว่า
ไปสู่ข้างหลังไปสู่ข้างหลังไปสู่
เก็บไว้กิน
มันโดดมันโดดมันโดด
ข้างหลัง
มันโดดได้
ไล่เลยไล่เลยไล่
กูได้สามกูได้สามช่วยกูหน่อยดิ
หน่อย
คนหนึ่งคนเดียวเอากูรู้ว่าเพื่อนโดดเอาหลังหลังหลัง
น่ะ
ล้วนเหรอชุดซ้อนเลยพี่พวนโอ้พี่วันดิ
น่ะ
อันนี้ไม่ใช่พวกสโนว์เหรอ
สโลสโลสโลมันรวมกันไม่ใช่เหรอเอ้ย
VIP
สโนว์มันไม่ใช่ฮีโร่ไม่ใช่เหรอ
7
สโนไม่ใช่ฮีโร่สโนไม่ใช่ฮีโร่
มันใส่แล้วมันใส่แล้วพี่มันใส่แล้ว
โอ้72
โอ้
แตกหนึ่ง
78โอ้ยเจี๊ยบโอ้ยเจี๊ยบโอ้ยนั่นเลย
เป็นนะ
ปีไหมปีไหม
7 2แตก
8 0 8
กูติดอะไรเอ้าโอ้โหกูวิ่งติดตู้นี่กูเน็ตเอฟเอกูวิ่งต่ำเลย
ตัว
ตัวอย่าตัวอย่าตัว
ซ้ายมือสองตัวใช่ไหมอยู่ตู้พี่ป๊อกนะตู้พี่ป๊อกตู้พี่ป๊อก
แปด
กลางขึ้นบ่าดูกลางด้วยนะ
ใจเย็นใจเย็น
ชีวิตทำจุดเติมเนี่ย
ไปเลยไปเร็วไปเลยกูทำจุด
ไปสูงหัวไปสูงหัว
ล็อกซ้ายมาล็อกซ้าย
เว้ยไอ้เหี้ยเอ้ยติดเพื่อน
เฮ้ย80มันเราตายอีกแล้วโอ้โห
ไม่ใครทำไมตาย
ทำไมทำ
ไม่ผมติดตู้แล้วตู้ไอพีเอส
ได้
ได้
ลงเลยไหม
เลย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 ลงเลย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 หัวไป78หัว
ดูหลังลงเลย
เจ็บเจ็บ
เดี๋ยวจอย
อะไรคนละพวกเลย
ตู้ซ้ายสามตัว
ใจเย็นใจเย็น
แล้วมันคนละพวกมันไล่กัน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 
มันโดดป้ามันโดดป้า
มันโดดมันโดดมันเริ่มถอยมันเริ่มถอยมันเริ่มถอย
อ้าวพี่เบล
มาโดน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 
เราก็เนี่ย
ลงป้าลงป้าลงป้า
ลงดิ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 
ไปได้เอาของมาด้วย
ไปไป
ไกลไกลเก็บ
ผม
เก็บไปเก็บไป
เดินเวียนข้างนอกยิงกับปืนเลยก็ไม่รู้
เฮ้ยกูตกสองกูตกหนึ่ง
สอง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 เอาดิ
ตายตายสอง
คนรีบมีเหรอพี่
ตาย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 
ไม่ทันแล้ว
กดหลังอีกพี่ระวัง
ไม่ชั้นหนึ่งมีชั้นหนึ่ง
โมเดเกิดอีกโมเดเกิดอีก
ชั้นหนึ่งอยู่ไหน
เกินมาใส่เป่าใส่เป่าเกินมาตัวดึงใครวะเนี่ย VIP
เรื่องนี้มีนะ
อันนี้ใครดิอันนี้ใครดิ
เฮ้ยเราด้วย
รอด้วยรอด้วยรอด้วย
ไม่มีเลย
ไม่อยู่เปล่า
ตายหนึ่งตายหนึ่งเก็บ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 
อะไรครับเฮีย
เก่ง
เก่งไม่อยู่เปล่า
ไปยัดตู้หน่อย
บอกดิบอกเก่งดิ
มาแล้วฮะ
พี่เป้รับนะ
เก่งเก่งตีแล้วพี่เก่ง
จุดทูบไล่อยู่
มีตู้ไหมเนี่ย
มีตู้เปล่า
ทิ้งมาไม่มีทิ้งมา
ให้ตั้งโลหน่อย
เก็บได้ครบป่ะปอน
ก่อนได้
มาแล้วมาแล้ว
ขาดหัวขาดหัว
มา75มาเตมาตี
เออ
หัวไม่รู้ใครเก็บไป
แตกหนึ่ง
แตกสอง
มันมีตัวนั่ง
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ดันไหม
ตายอีก
ตายปะดันปะ
อย่าเพิ่งไปนอน
ใหญ่อย่าเพิ่งข้างหลังมาเติม
เฮ้ยเก็บเก็บไว้นี่เก็บ
ของเลย
เก็บข้างกำแพงหน่อยเก็บข้างกำแพงหน่อย
เคลียร์ของข้างบนเลย
เข้าห้องในไปเก็บหน่อยคนนึง
กำลังครับ
มีโปรเวล6ไปอีกตัวหนึ่ง
78 XM ตัวนึง78หมา2อ่ะ
เอาชนะร้อยเอาชนะร้อยไม่ต้องหิว
75ข้างหน้า3 4ตัว78 2 72หน้าประตู
อย่าพลาดนะมี7มี7 8ตัวนะเราอ่ะอย่าพลาดนะอย่าพลาดนะ
แทนใครวะ
แน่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 
มัน เฮ้ยทำไมปืนนี้มันซูมยิงไม่ตรงอ่ะ
เอาไงเดี๋ยวซ้ายสอง
ไอทีมึงเจาะโลกก่อนทีเจาะโลกก่อน
เปิดโลกเปิดโลกไปเปิดโลกไปเปิดโลกไป
ต้องใส่คูณ8
ไอ้ไปล็อกทีเจาะโลกไป
ก็คือแทนใครวะเนี่ย
เราไก่คนน้อยนะ
เฮ้ยมัน4ตัว5ตัวเองเนี่ย
ดูเล่นไม่โหดเลย
มาดิมาดิ
มี78ทางนั้นเอ้ยซ้ายมี
หัวหนึ่งหัว
ล็อกไปล็อกไปล็อกไป
ไม่โผล่ไม่โผล่
ตัวไกลยิงตัวไกลยิงตัว
เยอะเหมือนกัน
80 80
ตัวหนักทุกตัวเลยเซ็ตอ่ะ
เออหนักโหหนัก
78
เห็น80ป่ะ
นี่เดี๋ยว75
เฮ้ยเจ้า
เรา
ซ้าย
เอาเดี๋ยววะ
เดี๋ยว75วิ่งละใครจะมาก็มา
เฮ้ยเอาดิท้าย
รอแล้วรอแล้วผมรอแล้วผมรอแล้วมันถอยมันถอยมาเลย
ถอย
มันถอยมาเลย
เอาดีดี
ไปขวาไปขวาไปขวา
ขวาขวา
เฮ้ยนะกูนะกูนะกู
มองไม่เห็นนะ
หัว
เฮ้ยขวานะ
หัวนะ
ขวาดิ
หัวต่อ
ตัว78นี่78ตายนี่อ่ะ
มีไก่ไก่ตะเป้
ไม่เห็นเลยมุมนะ
ไก่ขึ้น
ไปหัวตึ้งหัวขาหัวขาหัวขา
ตายตายตาย
มันยิงเสร็จแล้วไอ้ตา
หมดแล้ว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 สวยหมด
ยังไม่หมดยังไม่หมด
เหลือเต็มเลย
ว่าเอาเพชรตีนี่จบเลย
เออมันเล่นมันเล่น
ตีจบแล้วไอ้เหี้ย
แต่คนมันเยอะดิ